มันหมกหน่อไม้เด้นี่
สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้ สถานีคนอีสาน พามา เบิ่งซุปหน่อไม้ครับโอ้ยซุปหน่อไม้
ซื้อแบบแปลกเด้อ
เป็นไงน้อแม่ครัว ซุปหน่อไม้ใส่หยังน้อนี่
ใส่หม้อ
ใส่หม้อ <laughs> เป็นตาดังซะเนาะซุปYouTube ช่องนี้
ตำแจ่วต้องสิตำแจ่วกับปิ้งปลาค่อใหญ่ไข่
นี่ครับซุปหน่อไม้ครับนี่ครับซุปหน่อไม้ มี ซุปหน่อไม้ใส่ยะนางใส่หอมใส่ ผักแซ่บครับสูตรต้นตำรับ แม่ใบอุดรครับ <laughs> แม่ใบอุดรกับลูกสาวคนงามครับสจ.นฤมล ครับ
ปลามันยัง
คนก็งามเฮ็ด
ย่าย
ซุปหน่อไม้ก็แซ่บครับ
โอ้ยบัดนี้ลืมใส่ แต่มันก็แซ่บแล้ว
ผักกับแกล้มนี่มีหมดครับมะเขือ คืนมะเขือ
โอ้ยลืมใส่ย่ายแต่ปานก็ยังแซ่บอยู่จะไปว่าจังได
มะแข้ง ผักกาดหญ้า
ลืมใส่ข้าวคั่ว ถ้าบักนาวย่าย
ผักคุณเลิศ บัว ผักเม็ก ยอดมะกอกครับ
ครบเครื่อง
นี่ป่นครับเนี่ย สุดยอดครับ
มันปลาดุกบ้าน
ป่นปลาดุกบ้านปลาดุกนาครับ อันนี้ปิ้งปลาดุกบุ้ย ครบสูตรครับมื้อนี้ ทีมงานสถานีคนอีสาน
หมกปลา
มีพิเศษอีกครับนี่ยังบ่ได้เปิดอยู่ หมกปลาน้อยครับไปสอนเอาเด้อครับเนี่ย หมกปลาน้อย หอมครับผมมันหอมหยังน้อบัดนี้ไปเบิ่งกันโอ้ ใส่ข้าวคั่วพร้อมครับ
ว่าหันแซ่บ
เอาคนคนเอาคน
ว่าหันแซ่บแล้วแต่ว่า
สจ.คนงาม
ลืมแน่ มาหาออกอากาศเด้อ
<laughs> สจ.คนงามครับพุ่นน่ะป๊า
หาออกอากาศมัน
ดโธ่
เอามา
คนในหม้อเลยครับ
คนในหม้อ
หอม เฮ็ดอยู่นี่หอมไปประมาณ3บ้านพุ่นล่ะนี่
เอาหอมอีหลีหอม
หอมคักหอมคัก
หอมถึงใส่บักนาว
นี่แหละครับซุปหน่อไม้สูตรดั้งเดิม สูตรยายใบบ้านแดงครับ
คุณยายกองทองบ่
<laughs> สูตรมรดกครับคุณแม่กรองทอง มรดกตกทอดมาจัก3ชั่วอายุคนแล้วเดะเนาะ ถ่ายทอดมาหา
แซ่บจ้ะ
คนสุดท้ายก็สจ.นี่ล่ะ <laughs> แซ่บครับ เฮ็ดข้าวก็แซ่บเด้อผู้นี้เก่งก็เก่ง
อร่อย
เอาละครับนี่ซุปหน่อไม้บู๊ย หอมไป3เรือนหมดแล้วครับนี่ เอาละครับฝากคลิปด้วยนะครับเด้อ